เรื่องอันนี้เนี่ยนิดนึงก็คือว่าคนที่เป็นคนไข้โควิดอันนี้ที่จีนที่อู่ฮั่น
ค่ะ
วันหนึ่งติดโควิดไปรักษากับอาจารย์หมอเธอก็พูดกับอาจารย์หมอว่า วันหนึ่งเธอจะสอบเข้าเรียนแพทย์และจะไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หมอคนนี้เธอไม่ได้พูดปากเปล่านะในที่สุดเธอก็สามารถทำได้จริงๆด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ชื่อว่าสวยตันนะครับเธอบอกกับอาจารย์หมอเอาไว้ว่าเธอจะต้องทำไม่ได้เพราะว่าอาจารย์หมอเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นไอดอลของเธออะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอเธอป่วยปุ๊บคือการช่วยชีวิตคนน่ะเธอก็มีความฝันมีความมุ่งมั่นว่าวันหนึ่งจะเดินตามรอยแล้วก็อยากจะช่วยชีวิตคนอื่นๆบ้างนะครับแล้วเธอก็ทำได้จริงๆตอนนี้เนี่ยเธอผ่านการทดสอบขั้นที่2ในการสอบเข้าระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แพทย์แผนจีนที่หูหนาน
อื ม ค่ะ
และก็ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หมอที่ชื่อว่าเหมาอี้หลิน
อืม
นะก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งทีนี้พูดถึงอู่ฮั่นแล้วเนี่ย ผมมีรายงานนิดนึงว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเชื้อโควิดออกมาจากห้องแลบ
เกิด อื
ที่อู่ฮั่นจีนนี่แหละเหมือนกับว่ากำลังผลิต
ม
คล้ายๆกับอาวุธชีวภาพ
ค่ะ
และจะเอาไปปล่อยตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้บังเอิญมั้นหลุดออกมาจากห้องแลบที่อู่ฮั่นเพราะว่าอู่ฮั่นเป็นจุดแรกที่เจอการระบาดของโควิด
โอ
-19 จริงหรือเปล่าจีนก็บอกเฮ้ยมั่ว
อืม
ใครจะไปทำเห็นไหมจีนเองก็กระทบไปตั้งเยอะก็เขาบอกว่านี่ไงก็บังเอิญมันหลุดมันรั่วมันลอดออกมาได้ไงตอนนี้ก็มีการไปตรวจสอบแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ส่งคณะผู้เชี่ยวชาญเข้าไปว่าจริงหรือเปล่าไอ้ข่าวลือนี้เนี่ยใช่หรือมั่วชัวร์หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ตรวจสอบแล้วไม่น่าจะหลุดออกมาจากห้องปฏิบัติการในอู่ฮั่น
ค่ะ อืม
อย่างที่มีคนตั้งข้อสงสัยไว้แต่ว่าแน่ๆก็คือมีแนวโน้มว่า
ค่ะ
มันเป็นเชื้อที่ออกมาจากค้างคาวแล้วก็ติดมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปหากันต่อว่าไอ้ตัวค้างคาวตัวนิ่มอย่างเงี้ยนอกเหนือจากโควิด -19 แล้วเนี่ยมันยังมีเชื้อโรคอื่นๆที่แฝงอยู่หรือเปล่าค้างคาวนี่ตัวดีเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นแหล่งรังโรค
จริง อืม
สารพัดโรคเลยอะแล้วมันติดได้ไงก็คนไงไปเปิบมันน่ะ
รวมไปถึงค่ะหลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามตามหาว่าต้นตอของโควิด -19 เนี่ยมาจากประเทศใดบ้าง
ครับ เออ
คือข่าวเนี่ยมันก็จะมี fake news มันก็จะมีการสร้างข่าวกันขึ้นมาว่าจุดเริ่มต้นของโควิด -19 หรือว่าโคโรนาเนี่ยนะเกิดขึ้นประเทศนั้นเกิดขึ้นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันน่ะ
อ่า ถูกต้อง
เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆเราคนตาดำๆคนหนึ่งจะทำอย่างไรหรือว่าห่างไกลจากโควิด -19 ก็ฟังไว้ค่ะคุณผู้ชมขาห่างไกลจากโควิด
ครับ
-19 ด้วยการตั้งการ์ดก็นั่นก็คือพกแมสเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออันนี้เราย้ำอยู่เสมอรวมไปถึง
อืม
เว้นระยะห่างทางสังคม ยิ่งอยู่ไกลกันได้เท่าไหร่ยิ่งดี
คือถ้าเกิดสงกรานต์นี้เอาจริงนะช่วงสงกรานต์นี้กำลังสนุกสนานกันน่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ลดหน่อยสถานที่ที่จะไปนะครับบางคนบอกว่าเอาแต่พอดีพอดีอย่าให้มันสุ่ดเหวี่ยงมากนักเพราะว่าถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลกันยาวเหมือนกันนะหลังจากนั้น
ใช อืม ใช่ค่ะ